ตัดก้นหรือจะตัดแล้วแต่เลย
อาจารย์ในพวกนี้ที่เหลือเศษๆนะคะ
ฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้เอามาใช้ เดี๋ยวผสมใหม่ เขารีดอย่างเงี้ยมันจะได้หมด
อ๋อ อ๋อ บังไหมเนี่ยไม่เป็นไรเอาไว้ดู เผื่อเราจะได้
เอา
เอาไว้ทำ
รีบให้ก็ได้
อ่ะ
อันนี้คืออะไรอะครับ
นั่ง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 เดี๋ยวหัวทิ่ม เวียนหัวอันนี้โลชั่นค่ะ
โลชั่น
โลชั่น โลชั่นจริงๆมันเป็นมีขายเป็นกิโลอย่างเงี้ย
ครับ
เรา
อาจารย์มาซื้อที่ไหนคะเนี่ยเป็นกิโล
สำเพ็ง
เคมีพันอ๋อสำเพ็ง
สำเพ็งสำเพ็งร้านหงหวด ร้านหงหวดเนี่ยเอาถุงออกอันหนึ่งก็ได้มันจะมีสองใบถุงเนาะ ร้านหงหวดเนี่ยเขาจะมีขายผลิตภัณฑ์พวกเนี้ย เราก็ไปซื้อได้
เผื่ออีกหน่อยเป็นหมอกระเป๋ามีตะกร้า
เป็นเจ้าของ ใช่
<laughs> ชอบไอเดียที่กิ๊กบอกอะ
น่าจะต้องไปอย่างนั้นแล้วล่ะ
เออ
ถ้าเรา
หากระปุกโลชั่นหาอะไรเงี้ยเออ
เราก็ต้องมีของเราเป็นส่วนตัว
ครับ เพราะบางทีถ้าเกิดได้ไปรับ
หรือไม่ ถ้าเราซื้อโลชั่นทั่วไป
มันแพง
มันแพง อันเนี้ยต้นทุนอยู่ที่กิโลหนึ่งก็80-90 บาทเนาะแต่เราก็นวดไว้เยอะ
อืม
แต่เราก็ต้องมาผสมพวก oil ของกูจะใส่เนี่ยไอ้น้ำมันมะกอกเข้าไปด้วยเพื่อบำรุงผิว
อันนี้เรียกว่าอะไรนะอาจารย์
โลชั่น
โลชั่นโลชั่น
เหมือนยกกันเลยอะ <laughs> หิวแล้ว
โลชั่น
อันนี้เทอันนี้เทเลยหรือก็ค่อยๆเทค่ะ
โลชั่นบำรุงผิว เทลงไปเลยจะได้ผสมทีเดียว
เปิด
เปิดให้เพื่อนหน่อย เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ ครั้งที่แล้วครูผสมแค่3 กิโลใช่ไหมมันหมดเร็วอันนี้เอาให้หมดเลยเนี่ย
อันนี้กี่กิโลไม่ได้
5 กิโล
5 กิโล
น้ำมันมะกอก
ใช่ค่ะน้ำมันมะกอก
อ้าวแล้วใช้อะไรคนล่ะพี่แก้ม
ส
ใช้
อ๋อมาใช่ไหมโอเค
รพีสรพี
หรือไม่พายอะไรก็ได้ถ้าเราอันนี้ ถ้าอยากเร็วอยากให้มันเข้ากันเร็วไปตั้งเตาอุ่น
อืม
ๆแต่เดี๋ยวหม้อใหญ่อะไรเราไม่มีแล้วครูก็เลยให้ใช้เนี่ยใช้เวลาคนหน่อย
โลชั่น3 กิโลอันนี้สามกล่อง
อันนี้5 กิโล
5 กิโล
โลชั่น5 กิโลแล้วก็น้ำมันมะกอก
ต่อสามขวด
หนึ่งต่อหนึ่งได้ถ้าเราทำเองอะค่ะ เพราะว่ามันเออ เราทำเองน้ำมันมะกอกเนี่ยซื้อมาขวดแพงนะคะเราไม่ใช้น้ำมันมะกอกก็ได้เราไปใช้เป็นน้ำมันแก้ว
ลองเทที่ออกไหม พอดีมันดึงไม่ขึ้น
รู้จักน้ำมันแก้วไหม
ไม่รู้จัก
ดึงไม่ได้มัน
น้ำมันแก้วเนี่ยคือเป็นmineral oil เป็น oil ที่เขามาใช้เป็นนวดนวดอะ
ดึงได้ไหมพี่
อืม
แต่ว่าไม่มีกลิ่น
เหมือน baby oil ไหมครับ
เป็น
baby oil ก็แพง
baby oil เขาก็ใช้น้ำมันแก้วนี่แหละเป็น base
อ๋อเป็น base ครับ
เป็น base แต่เขาก็มาแต่งกลิ่นใส่พวกสีกลิ่นอะไรวิตามินอะไรเข้าไป
ครับ อืม
ก็คือ
ยาหมอง
ตัว base ก็คือ mineral oil แหละหรือน้ำมัน
ยาหมอง
ครับ
แก้วที่
อ๋อ
เขา
อ๋อ mineral oil นะฮะ
รู้จักกัน
อันนี้ยาหม่องเหรอคะ
ย้ำมองเหรออาจารย์
ใช่ยาหมอง
อันนั้นเดี๋ยวเราใส่ยาหม่องเข้ามาอีกน้ำอันนั้นคือน้ำมันไอ
อ๋อหน้าตาแบบนี้เหรอ
ไคเส้น
ใส่เลยไหมคะ
อืม อันนั้นคือครูทำเอาไว้ใช่ไหมครับ
อันนี้กูทำเอาไว้แล้ว
อันนี้ใส่เลยไหมคะ
ใช่
ต้องตวงไหมคะ ปริมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
เดี๋ยวต้องเอามันอันนี้ก่อน
ตวงใส่ขวดนี้ไหมคะ
อ่าเอาเดี๋ยวอันนี้มัน กูยังไม่ได้ผสมนะมันเพียวเลย
มันเข้ม
เอานี้เลยเอาเทใส่นี้หน่อยนึง
เทใส่ขวดเลยนะ
เทใส่ขวดนี้ก่อน
จะได้รู้ว่าเท่าไหร่
อ๋อใช้คนเหรอมีตัว
เทใส่นี่ก่อนนะ
มีกลวยไหมอ่ะไม่มีใช่ไหม
ยกขึ้นสูงสูงได้อยู่ อ่าหกแน่เลย
น้ำมันมา ต้องยกโอ้
เสียดาย
เดี๋ยวเราก็เอาอันนั้นเทไปได้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็น มือไม่นิ่งเนี่ยใจไม่นิ่ง
อ่ามือไม่นี่
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมาแล้วพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวพี่เรียนบาริสต้าพี่ต้องนิ่งๆนะตอนตวงอ่ะเออ
อ่ะพอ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 ประมาณ400
กำลังจะนิ่งครูบอกอาสั่นเลย
อืม อืม
<laughs> อันนี้จะเป็นเพียวๆเลยอันนี้กูจะทำเพียวๆเลย
มันเหมือนน้ำมันเหลืองไหมคะ
น้ำมันเหลืองอะค่ะมันจริงๆมันเป็นน้ำมันตัวเนี้ย
อ๋อ
มันจะร้อนๆหน่อยไหมอาจารย์
ถ้าเรา มันเราเคี่ยวมาเนี่ยมันก็คือหัวเชื้อที่ทำยาหม่องทำน้ำมันเขียวไอ้ทำน้ำมันเหลืองมันก็จะมีไพลขมิ้น
อ๋อ
ขมิ้นชันขมิ้นอ้อย เอ็นยืดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมุนไพรต่างๆ
ครับ อืม
ชื่อที่ไหน
ที่เราจะมาเคี่ยวให้เป็นตัวยาเป็นแก้ปวดแก้เมื่อย
ถึงเวลาก็เนี่ยมา อันนี้คิดเวลา <laughs> คงมีขายใช่ไหม <laughs> เพราะพวกสมุนไพรของครู
สอนให้ทำ
โอ้แต่ไอ้พวกนั้นผมมันคงไม่เคี่ยวอ่ะ
อันนั้นใช้เวลาเคี่ยวเป็นวันค่ะเป็นวันจริงพวกเนี้ย
<laughs> เออ ซื้อพวกนี้มาผสมแล้วก็ซื้อหัวเชื้อครูไป
อ๋อพวกเนี้ยมันเคี่ยวเป็นวัน กูจะทำนานๆใกล้หมดอย่างเงี้ยกูก็มองอ่ะมันเริ่มจะหมดละต้องหาแต่ตอนเนี้ยมีแต่ถ้าจะใช้กับต่อไปก็คือใช้น้ำมันเขียว
แต่
น้ำมันเขียวจะเยอะอยู่
ใช้ได้ใช่ไหมครู
ใช้ได้ค่ะอันนี้คือใช้ได้เลย
ใครปวดข้อมือเมื่อกี้
เนี่ย
มัน
พ่นสเปรย์ก็สู้นี่ไม่ได้
อืมอันนี้สมุนไพร
อันนี้ซื้อที่ไหนอะคะอาจารย์
ครูทำมา
ไม่ได้ซื้อกูทำ
อ๋อ
อาจารย์สอนมาเหรอคะ
เสร็จแล้วไปหากลวยกลวยกลวยมา
โกรธเลย
เพราะเราทำไมเราต้องใส่ผสมพวกนี้เข้าไป
กลิ่นมันหอมอ๋อครับ
เพราะว่าถ้าเราโลชั่นอย่างเดียวมันจะซึมเร็ว
อ๋อ
จะหายไปเลย
ซึมเร็วมันจะหายวุบวุบวุบไปเลย ถ้าเราไปนวดเอาโลชั่นที่บ้านใช้อะไรเงี้ย
อันนี้ผสมเลยนะผสมลงไปเลย
อันนี้ก็เทผสมกันเลยก็ได้ค่ะ หรือไม่เท
เทเพิ่มได้ใช่ไหม
รวมไปเลย เทรวมไปเลยก็ได้แล้วค่อยเขย่า
แต่ที่เหลือนี่เราเอาใส่ขวดนี้ได้ไหมคุณ
อ่า เดี๋ยวครูจะเอาขวดใหญ่ใส่ไปเลยขวดน้ำอ่ะ ได้แล้วค่ะเนี่ยเข้ากันแล้ว เอ้ยเก่งนะเนี่ย คนแป๊บเดียวเนี่ย
เออ
ฮะ กลวยอยู่นั่นแหละ กลวยกลวย อยู่ตรงที่ตรงไปดู
อ้าวอ้าว เหลืองเลย
อยู่ด้านหลังอะตรงถ้วยจานอะที่นี่ก็มี กลวย
ยังเหลืออยู่ใช่ไหม อ่า
เพราะมันเป็นสมุนไพรเนาะก็
ใช่เป็นสมุนไพร อันนี้กูยังไม่ได้ปรุงแต่งนะ จริงๆมันต้องแต่งกว่านี้มันต้องใส่พวกพิมเสนการบูนพวกอะไรเข้าไปอีก
ใช่อันนี้มันไม่ค่อยแซ่บมากมันไม่ร้อนนะ
แต่อันนี้คือเพียวเลยยังไม่ได้ใส่อะไร
เออ เอ๊ะแต่อย่างนี้ก็น่าใช้อยู่เหมือนกันนะครู
อ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือบางร้านเนี่ยเขาจะเอาไป
ใส่ทำนี้เป็น oil ได้ไหมใส่แค่คู่เนี้ยหรือว่า oil มันต้องใช้ oil pure อะ
มันต้อง oil pure ค่ะ oil pure
บางร้านใช้ยังไงนะครับ
บางร้านเขาก็เอาไปเป็นตัวเป็นน้ำมันเลย เป็นตัวน้ำมันนวดแต่คิดราคาแพงนิดหนึ่ง
อ๋อคือตัวเนี้ยเหรอครับ
ใช่ เพราะว่ามัน
มันจะเป็นน้ำมันรีดเส้นไหม
มันมีตัวยาด้วย
ใช่ มันมีตัวยา
อ๋อก็แทนที่จะใช้ยาหม่องเขาก็ใช้ตัวนี้แทน
ใช่ค่ะ
มันจะมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะบับบับ
ลืมเอานั้นมาตักจะเร็วกว่ากว่าอันแรกอันที่ตวงมันจะเร็วกว่าสารพี
หรืออะไรไอ้ที่มันเป็นแบบเนื้อนิ่มๆอะ
ลืมเมื่อกี้
มันจะมีที่เป็นยาหม่องกับที่มันเนื้อนิ่มๆกว่าที่ครูบอกอะ
ไอ้ที่ตัก
เป็นบราม
บาม กับอันนี้ก็คือจะเหลวเลย
ใช่ค่ะ
อ่า ฝั่งนั้นแหละจะเร็วกว่า
สรุปจะเทของเก่าออกไหมอะพี่
ค่ะเดี๋ยวไปล้าง
มันเคาะไม่ออกนะ
ใส่ไปเลย
เทไปเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยเขย่าเอา
อืม ลงเคาะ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 อ่าได้เลย
อืมใจเย็น
สีสวยมากเลย
เนอะน่ากินอ่ะ
สีสวยเนี่ย
น่ากินเลยอ่ะ
เออวานิลา
เมื่อกี้โยเกิร์ตตอนนี้เป็นยังไงนะ
อย่าใส่ไอ้นี่เยอะเวลาเราใส่ไอ้นี่ลงไปมันจะล้น
น่าจะพอ
ล้น เอาส่งไปฝั่งโน้นสิให้
ช่วยปะตินติน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เพื่อน
ตินช่วยอ่ะ
ส่งไปฝั่งโน้น อ่ะมานั่งนี่มานั่งนี่
อ๋อตินถ่ายอยู่วะ ได้ไหมเห็นไหม
อ่ะ ถ้าเต็มแล้วเดี๋ยวใส่เอาขวดหลังตู้เย็นมาด้วย ใส่ไว้
กำลังงงเมื่อวานอาจารย์บอกว่า18คนเนี่ยแล้วคนมันจะได้ไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมคะ
ของครูนวดใช่ไหมครูคนหนึ่งประมาณสัก40-50 นาที
อืม ไม่พักเลยเหรอ
ไม่ได้พักเลยจ้ะ
ไหวใช่ไหม <laughs> เราไหว
ไหวไหมก็ไหวแล้วทำมาแล้วอ่ะ
<laughs>
18 คนนวด18 คนครูไม่มีเวลากินข้าวไม่มีเวลากินน้ำพอกระดกพอจะกินข้าวเข้าปากปุ๊บลูกค้ามาอ่ะวางไปต่ออย่างเงี้ย
ที่ไหนที่ไหนเนี่ย
ไหนอาจารย์
อ่าไปทำที่มาเลค่ะ
เวลาออกบูธใช่ไหม อ๋อมาเลย
อืม อันเนี้ยที่มาเลที่กันติ้ง
อาจารย์มีขวดหนูมาใส่ก่อน
นะ
ไม่ได้เอา
มันใหญ่ไปไหม
แบบส่วนที่เหลือเหรอ แล้วอย่างท่านวดเท้าไอ้ที่มันต้องใช้แรงเยอะๆมันจะใช้แรงใช้มือเยอะๆมันคือท่าช่วงไหนอะครับ
นวดเท้าเนี่ยเหนื่อยกว่านวดตัว
เอาเหรอ
เหรอคะ
เพราะนวดเท้าเนี่ยมันใช้นิ้วอย่างเดียว
แล้วเราก็นั่งอย่างเดียว
ใช่แต่นวดตัวเนี่ยเราจะเห็นไหมเราจะใช้เข่าใช้อะไร
ใช้ศอกได้ใช้ตัวอื่นช่วย
ใช้ศอกใช้อะไรได้
เราใช้นิ้วไงเราจะใช้ท่านิ้วไง
ไม่ถ้าตอนที่อาจารย์สอนนะต้องใช้นิ้วเพื่อให้รู้เส้นแต่พอไปทำจริงแล้วก็จะมี
เอ้ยจมจมจม
ศอกและเข่า
มีตัวช่วยเยอะ
จมสารพีจมสารพีจม
มันก็เลยไม่ต้องเปลืองนิ้ว
เราหรอ
อ่าจม
แต่ที่อาจารย์สอนอาจารย์ให้เรารู้เส้น
แต่จริงๆถ้าแบบสอบเหมือนกับของนวดไทยจริงเขาใช้นิ้วปะ
ถ้าสอบ
ถ้าแบบ
นวดไทยต้องนิ้วค่ะ
หมายถึงว่าถ้าแบบเราจะเอาฝึกตัวเองให้แข็งแรงเพื่อไปเลเวลแบบ
ต้อง
high end high end หน่อยเงี้ย
ถ้าจะฝึกถ้าไปแก้อาการเน้นนิ้ว
อืม
เน้นนิ้วเพราะนิ้วมันเข้าไปถึงจุดต่างๆจุดได้
จุดมันได้ใช่ อันนี้บางทีมันไม่แม่น
แต่ก็ ละมุน
เพราะจริงก็ว่าจะใช้นิ้วไปเรื่อยๆเพราะว่าจะได้แบบใช้
จะได้
ฝึก
นิ้วเอา
ฝึกให้มัน
ถ้า
ฝึก
แข็งแรง
เราฝึกใช้นิ้วไปเรื่อยๆนิ้วเราจะแข็ง
นิ้วให้มันแข็ง ใช่
อืม
เวลาเราแต่มันจะเจ็บหน่อย ทนหน่อย
มันหน่อย
เราจะเจ็บใช่ไหมเราหมายถึงหมอ
เจ็บ เจ็บแล้วจบ
ใช่
เจ็บแล้วจบ
ตอนนี้นิ้วว่าได้อยู่แต่ข้อยัง
ต้องฝึกข้อเราด้วย
ครับ
ฝึกข้อ
ข้อมันฝึกยังไงได้บ้างนอกจาก
ฝึกข้อฝึกข้อคือกำฝึกเหยียบสะบัด
อ๋อตินจะใช้ตอนเนี้ยอ๋อ
ทำฤาษีดัดตน
อ๋อ
ฝึกข้อ
ใช้ท่าเนี้ยเหรอ
แล้วนิ้วล่ะคะฝึกยังไง
นิ้วหามะนาวมาสักกิโลหนึ่ง อันนั้นน้อยไปเปล่านะ อ่ะไม่เป็นไรค่อยเติมเอา
กิโลมะนาวกิโลเขาทำไงอ่ะ
ก็ ย่ำย่ำ
เอามากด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 แล้วเอา
กด
กดจนช้ำเลย
มะนาวมาให้ครูกิน <laughs> เอาน้ำมาให้น้ำมะนาวมาให้ครูครูจะได้กินเยอะ
ครูต้องสอนท่าเนี้ยที่อย่างเงี้ย
ๆยกกระดาน
โอ้โหโคตรยากทำไม่ได้ แต่พี่ตัวเล็กน่าจะได้อยู่เนอะ
ต้องให้ต้องให้ก๊อฟโชว์
เออ
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ยก
ยกกระดาน
ยกกระดาน
กระดาน
ไม่เคยทำได้เลยท่ะ
เอาวันนั้นพี่หม่องปะ
ใช่พี่หมองหนู
เออ
มองกับใคร
ยังยกไม่ไหวตัวหนัก
อืม มองกับใครนะยกได้นะ
กระติบปะ เอ้ยใช่ไหม
ได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวใส่ เราใส่ขวดเอาไว้
นู่นน่ะเอาขวดใหญ่นั่นน่ะ
ขวดนี้ใส่ใช่ไหมครู
ก่อนนี้ใส่ได้
โอ้เหลือแล้วเนี่ย
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม
เหลือก็ใส่พวกนี้ไว้
โอ้เหลือเยอะเลยอ่ะ
5 กิโล
สวยๆนะ
พอตินกะไว้เดี๋ยวจะหาบรรจุภัณฑ์เล็กๆเอาไว้แบบไปรับงานแล้วนะ
ใช่
เนาะ
<laughs> มันต้องมีอ่ะ
ทุกต้องมี
เอออันเล็ก
เป็นหมอนวดต้องมีอุปกรณ์ติดตัวก็คือพวกโลชั่นเนี่ยหาเป็น
ๆครับ ครับ
กับขวดเล็กๆติดกระเป๋าไว้
แล้วก็
ไม้อาจารย์ใหญ่
ใช่ กรรไกรตัดเล็บตะไบด้วยไหมครูบางทีเหมือนกับบางทีหน้างานอ่ะมันจะเจอหน่อยนึงเราต้อง
หนังหนัง
อ่า
เรา
เออ
ใช่
มันจะคนมีใน
ก็ได้
ตัวตัดหนังก็ต้องมีเนาะ
กระเป๋าอะไร ใช่ใช่
ตัดเล็บเราเอง
ที่ต้องตัดเหมือนกัน ตัดทุ
เดี๋ยว
อืม
กรอบ
จะไปโดนลูกค้า
เจ็บ
เพราะครูบอกเรื่องจมูกตินก็ตัดตัดอยู่เพราะปกติบางทีตินแค่ตัดเล็บไงจมูกมันก็จะแข็งๆอยู่ตรงเนี้ยเออเราก็จะแบบเออโดน
อ่า
ได้
เอาอีกเอาอีก
ได้ เดี๋ยวเอาหลอดลงไป
เนี่ยเอาขวดนี้ใส่ไว้เปิดขวดนี้ให้เพื่อนเนี่ย
อืมใช่
ถ้าคุณทำทีเดียวเลยดีกว่า
เดี๋ยวเอาหลอดลงไปมันจะนั่น จะล้ม มีน้ำ สลัดน้ำหน่อย กินสลัดน้ำหน่อยสลัดเนี่ยสลัดไม่เป็นไรหรอกสลัด มีน้ำอยู่
มีเสื้อเธอเลอะมากเลย
ใช่คุณน้ำมะขามเมื่อเช้าเนี่ยทำมะขามเมื่อเช้าทำมะขาม
อ๋อ
ทำมะขามครูสอนทำไอ้
ได้
ที่ขัดผิวขัดตัว
กว่า
มันไม่หมดอะมันเป็นกล่อง
แป้งสบู่โอเคนะ
สบู่ดีไหม
กล่องตามขวดเลย
ดี
ใช้ยัง
ไม่เป็นไรค่ะใช้แล้ว
ใช้แล้ว
ไม่ใส่
อาจารย์ดีอยู่
เดี๋ยวมันก็จะลอย
ใช้กาแฟอยู่
อ๋อใช้แล้วโอเคใช่ไหม
กลวย กลวยก็เอากลวย
โอเค
นะ
เอากลวยใส่
เออตินใช้ตะไบเอ้ยกาแฟหรือก้อนเล็กๆอ่ะเดี๋ยวจะลองโดน
กลวยใส่ปาก ไอ้นี่ใส่
ละลายเร็วเหมือนมาดามเฮงเลย
มันเป็นกลีเซอรีน
แต่เคยซื้อบางยี่ห้อแล้วไม่ชอบอ่ะมัน เขาบอกว่าใส่บำรุงเยอะแต่ไม่ชอบเลย
ใส่มัน
แต่อย่างนี้มันรู้สึกสะอาดไง
อืม เออใช่
รู้สึกสะอาด
สบู่ใช่ไหม
ใช้ที่อาจารย์ทำ
เนี่ย ตินใส่อาบน้ำมันไม่เป็นคราบขาวเลยนะ
อืม ยาหม่องยาหม่องนี่ใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ซื้อสีก้อนสีอะไรไปสีดำหรือ
เอามาผสม
สี
สีเหลือง
กับไอ้พวกนี้ได้ไหม
ดำ
สอง
ยาหม่องอ่ะ
สี่ก้อนร้อย
ยาหมองมันจะละลายยากมันต้องมาบีบมาคั้นเนาะแต่ถ้าเป็น
สี่ก้อนร้อย
อืม
แบบน้ำเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยมันจะง่าย ถ้าผสมพวกนี้ควรเป็นพวกน้ำเป็นพวกน้ำนะไม่น้ำมันนะไม่ใช่เป็นน้ำนะ
แต่น้ำมันแพงนะคะอาจารย์น้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวใช่ไหมแพงขวดหนึ่งหลายบาทอ่ะ60กว่าบาทอ่ะ
แพงอยู่แล้วค่ะ
อาจารย์สอนทำน้ำมันดีไหมเราจะได้ประหยัด
ถูกค่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็แชร์กันเนาะน้ำมันแบ่งกัน
อืม
เนาะก็
ไม่ค่อยว่ากัน
วันนี้ครูก็สอนทำไอ้นี่ก็แชร์กันนั่นแหละ
เออ
ไม่หอมอะไร
สอนทำไอ้ที่ขัดหน้าที่ขัดตัว
หอมกลิ่นเหมือนตะไคร้หรืออะไร หอมจากไหน
กลิ่นน้ำมันละมั้ง
เป็น
น้ำมันนี่แหละหอม
แชร์กันแล้วเมื่อเช้านี่ตกคนละ25 บาทเองเนาะ
ทำครีมขัดจะขัด
อยู่ๆได้กลิ่นสมุนไพร
กลิ่นนี่เลยกลิ่น
กลิ่นน้ำมันไหมน้ำมัน
กลิ่นน้ำมัน
มันมันน่าจะอันนี้ไหมคุณนะ
แต่นี่กลิ่นไพลนะ
อืมมันเหมือนกลิ่นไพร
จริงๆหน้าฝนอ๋อไผ่ช่วงนี้มันก็จะสวย ไผ่ช่วงนี้ก็จะ เขาจะนิยมใช้กันตอนช่วงเนี้ยประมาณเนี้ยพวกไผ่พวกอะไรเงี้ยมันจะสวยแล้วก็ หัวมันจะอวบ
ให้เก็บได้นะ
อืม
ใช่ หลังฝนตกหน่อยหนึ่งอ่ะหลังจากหน้าฝนเนี่ย สมุนไพรจะมีเขาเรียกคุณสมบัติดีมาก
อืม
ไม่พอ
เหลือบ้างวะ
น่าจะต้องน่าจะต้องอีกขวดหนึ่งอะ
หาขวดเอาขวด มาอีกข้างหลังอ่ะขวดน้ำเปล่าอะเอามาเลย
ขวดเนี้ยเหรอคะอาจารย์
เทน้ำออกเลย
อย่างเมื่อกี้เราใช้เป็น1 ต่อ 1ป่ะครับ
ไม่
โลชั่นกับน้ำมัน
ไม่ โลชั่นห้า ไอ
น้ำมัน3 ขวด
น้ำมัน
น้ำมันมะกอกสาม
อ๋อแล้วที่ครูบอกว่าใช้1 ต่อ 1อันนั้นเคสไหนอะ
หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้หนึ่งต่อหนึ่งไว้1 กิโลต่อขวดนี่ก็ได้มันก็จะเหลวแล้วก็จะพอดีคืออย่าให้มันข้นเกินเอาขวดเดียวพอ
อืม
แต่คิดว่าอันนี้พอดีนะ
น่าจะนี้อันนี้แห้งยัง
ที่เมื่อวานที่ใช้อ่ะพอดีนะ
เทน้ำออกให้เกลี้ยง
อ๋อยังมีอีกเหรอคะ
น้ำ
อัน
อันนี้ฝาอันนี้อยู่ไหน
เอาไอ เพราะว่าจะข้นมากมันไม่ได้มันจะไอ้นี่ไปมัน
อืม หนึ่ง
เหลือแล้วเสียดาย
จะเหนียว เดี๋ยวพอเราจะใช้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้ในกะละมังกัน
อ่า
อ่า ลูก
สวยจ้ะ
แต่เมื่อวานรู้สึกนวดเท้ากลับไปอะมือนิ่ม
ทำไมอ่ะ
<laughs> รู้สึกมือมันโดนในพวกนี้เปล่าไม่รู้ว่าเออมันแบบรู้สึกมือมันนิ่มๆเลย
น้ำมันนะ
อ๋อ
บำรุงบำรุง
เช็ดทำความสะอาดยังไม่ทา
โลชั่นนี้ต้องซื้อที่ร้าน
อะไรตัว
พวก
หงหวด
เคมี
พงหัว
ของ
อยู่ตรง
เยาวราชป่ะคะอยู่แถววัดตึกอ่า
หงหวดอยู่วัดตึก
พอรู้จัก
หงหวดเนี่ยเขาจะมีตรงเจเจมอก็มีนะแต่อยู่ในไอ้นี่แต่ราคามันจะแตกต่างกันนิดนึง
อ๋อ ราคาบวกค่าที่ใช่ไหม
ใช่ใช่เขาจะไอ้นี่นิดนึง
อยู่ใน JJ Mall เหรอครับ
อยู่ในเจเจมออ่ะ
ตรงไหนวะ
จะมีอยู่ร้านหงหวด
จีมอเดินแล้วหลง อยากเดิน
ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นใต้ดิน
รู้สึกว่าชั้นหนึ่งหรือชั้นใต้ดินเนี่ยครูไม่แน่ใจลองไปดู
ใต้ดินใช่ไหม มันตินว่าตินไม่ค่อยเห็นสมุนไพรในนั้นนะ เดี๋ยวลอง
แต่ถ้าไปทางโน้นอ่ะมันจะถูก
ใช่ต้องใช้มือปาด
อ๋อ
สำเพ็งอ่ะ มาวัดตึกก็คืออยู่สำเพ็ง
อ๋อครับ
อ่า
แค่มาปาดตรงนี้ก่อนนะ
ก็เดี๋ยวก่อนจบทำสักขวดแล้วแบ่งกันไหม
ข้างหลังข้างหลัง
อืม
ตรงตูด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 หยด
อ่า
เอาไว้จะได้ไปใช้กัน
วัดอ่าวัดตึกมันก็คือเส้นเดียวกับจากสำเพ็งรู้จักใช่ไหมอืม
รู้จักอยู่ตรงนั้นรู้จัก รู้จักรู้จัก
แล้วตัวน้ำมันก็ซื้อที่นั่นเหรอ
น้ำมันไพรที่นั่นเขาก็มีเคี่ยวนะ
อ๋อไม่ถึงไอ้น้ำมันอันเนี้ย
ไอ้นี่น้ำมันมะกอก
อ๋อน้ำมันมาก่อน
น้ำมันมะกอกครูสั่งมาครูสั่งให้คนจัดฝ่ายจัดซื้อโรงเรียนซื้อมา
หลายเกรดด้วย
อ๋อ
ไม่รู้เขาซื้อมาจากที่ไหนก็ลองไปถามดู
ครับ
แต่ตัวนี้มันบำรุงผมได้มันอะไรได้มันจะมีแบบ
อ่า
พอละเดี๋ยวไว้ใช้
ไม่ต้องใส่ตัวน้ำมันมะกอกตัวนี้มันจะแพงกว่ามิลลี่ออย
อันนี้ไว้ใช้ใช่
ไอแพงกว่าน้ำมันแก้วน้ำมันแก้วที่
ครับ
น้ำมันแก้วก็โอเคใช่ไหมคะ
นั่นก็มี ใช่น้ำมันแก้วก็ได้
น้ำมัน มันจะมีอันนี้คือเกรดใช้บำรุงแล้วก็เกรดที่เอาไว้กินใช่ไหมครูมันจะมีเอาน้ำมันเอาไว้ผัดหนึ่งอันกับทำสลัดอีกอันหนึ่งอะเรา
เนี่ยเอาไว้ตู้เก่ง
ใช่ใช่ใช่คนละ
อันนั้น
เอาไว้
อย่าง
มันจะแพงกว่าใช่ป่ะ
สกัดร้อนสกัดเย็น
ใช่
เอาไว้
อืม
ใช่
ตู้ได้
อืม
นั่นแหละเอาไว้ในนั้นเราก็มือควักใช้กันเอาออกจากเอาช้อนไปออก
อันนี้เอาไว้เนี่ยไว้เนี่ยเอาไว้ตู้ใช่
อ่า แล้วก็เอาวันนี้ก็ถูไถกันในกระมังอ่ะ
ถูเอา
ให้เกลี้ยง
ให้เกลี้ยง
ไปล้างดีกว่า
อืม
เสียดาย
ใช่จับคู่
ใช่
เดี๋ยวก็เช็ดออกอยู่ดีเนี่ย
โลชั่น
อย่างนี้ต้องไป ทาแอลกอฮอล์ก่อนไหมคะหรือว่าบรรเลง
มันก็ต้องเช็ดทำความสะอาดอยู่ดีอ่ะเขาถึงบอกว่าทำความสะอาดกันยังไปทาน
เราสั่งกันยังไปทาอ๋อ
อันนี้ทิ้งเลยนะคะครู
ค่ะทิ้งเลย
ขวดอะเหรอ
ขวดทิ้งเลย
อืม ขวดเดี๋ยวผมขอแล้วกันครู มันมีฝาใช่ป่ะ
มีค่ะ
เออเออเดี๋ยวผมขอขวด
เอา อันนี้ไปเก็บในตู้จ้ะ
เอาใส่ไว้ด้วยกันบนไปใส่ไหมล่ะ
ได้ได้ไว้อย่างนี้แหละ
ขวดใหญ่เพราะอะไรไปเก็บไว้ในตู้เลย
เอาไปไว้ในครัวก่อนก็ได้มาเดี๋ยวคุณ
เอาไปล้างเอาไป
ครับได้ เดี๋ยว
ไว้ในครัว
อืม
ใช้คำว่าไว้ในครัว
<laughs> ในครัว เพราะเพื่อเดี๋ยวอีกหน่อยทำอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะได้ใช้ผสมใช้แบ่งใช่ไหมครูขวดมันขวดแก้ว
ขวดแก้วดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ขวดแก้วมันดีอยู่แล้วค่ะ
ถ้าไม่รกบ้าน
ถ้าไม่รกบ้านอย่างที่บอกกันแหละ
เก็บทุกอย่าง
ครูถ้าครูจะเก็บทุกอย่างเนี่ยครูไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ ในห้องเรียน
เพราะบางทีคุยกับพี่สาวหรือว่าที่บ้านเขาจะเก็บของไว้บ้างเนาะเราเดี๋ยวเผื่อเอามาเก็บเอง
อืม
ผสม
เพราะว่าเป็นพวกน้ำมันหรือพวกอะไรเนี่ยเขาต้องเก็บไว้ในขวดแก้ว เสร็จแล้วจับคู่กัน